ครับวันนี้พี่ก็จะมาตอบคำถามนะครับ จะมาเล่าให้ฟัง นะครับ ในมุมมองของพี่ นะครับ ว่าพี่คิดยังไงหรือว่าพี่จะตอบยังไง นะครับสำหรับการตอบคำถามของพี่ พี่อาจจะคัดมาจาก นะคอมเมนต์นะที่เราถามใต้คลิปต่างๆนะที่พี่ทำไว้นะครับ สำหรับน้องที่ เพิ่งเข้ามาฟังเป็นครั้งแรก หรือเผลอเข้ามาฟัง โดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ ลองฟังดูนะครับ ฟังเป็น ความรู้นะเพื่อที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ หรือฟังเป็นนิทานก็ได้ ถ้าไม่มีประโยชน์ก็กดข้ามไป นะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย นะครับ คำถามที่พี่จะมาเล่าในวันนี้นะเป็นคำถามที่พี่เลือกมาที่จริงก็มีหลายคำถามนะครับ แต่ว่า พี่ขออนุญาตคัดมาแล้วกันในบางคำถามแล้วกันนะครับ คำถามก็คือว่านะครับ ระหว่างปริญญาตรีเนี่ยกับ NA ควรเลือกที่จะเรียนอันไหน นะครับ ถ้าเรียนเนี่ยต้องกู้ นะครับกยศนะแล้วก็กลัวเรียนไม่จบด้วย นะครับ ข้อสอง เรียน NA เนี่ยกลัวฝึกงานไม่ผ่าน ถ้าฝึกงานไม่ผ่านเนี่ยจะมีงานทำไหม นะครับ ทั้งสองข้อเลย นะครับ ทีนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า พี่จะตอบในมุมพี่นะครับ ถูกผิดนี้เราไปวิเคราะห์สังเคราะห์แยกแยะเอานะครับ <coughs> บางคนเนี่ยครับ เรียน NA เนี่ย เพราะว่าต้องการทำงาน ต้องการมีรายได้ แต่บางคนเนี่ย เรียน NA เนี่ยเพื่อที่จะใช้เป็นแค่ทางผ่าน เพื่อที่จะอยากจบปริญญา ตรีสักใบหนึ่ง ฉะนั้นคำถามแรกเนี่ยระหว่างป.ตรีกับ NA ควรเลือกเรียนอันไหน ถ้าตอบโดยมุมพี่เนี่ย พี่ก็ต้องบอกว่าควรเรียกควรเลือกเรียนปริญญาตรีอยู่แล้ว เพราะถ้าเพราะถ้าเป็นพี่เนี่ย นะครับ ตอบให้เข้าใจง่ายคือว่านะครับ สมัยนั้นนะ หรือแม้แต่สมัยนี้ก็แล้วแต่ NA เนี่ยจบมาเนี่ย นะครับ เงินเดือนบวก โอ ที เนี่ย นะครับ มันก็จะเท่ากับรายได้ มันก็จะอยู่ที่ประมาณตีกลมๆนะ สักประมาณ หมื่นสอง ถึงหมื่น หมื่นแปด เลยนะครับ แล้วแต่ โอ ที ที่เราทำ ตีกลางๆตีกลมๆก็ประมาณสัก หมื่นห้า อ่ะนะครับ รายได้ของ NA ก็อยู่จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้า แต่ป.ตรีเนี่ย จบมาเนี่ย นะครับ ถ้าหางานได้นะ มันก็จะสตาร์ทที่ หมื่นห้าพัน โดยที่ยังไม่ได้บวก โอ ที ครับ เห็นไหมครับ แค่เนี้ยรายได้มันก็ต่างกันแล้ว นะครับ และตอนที่พี่เรียนนะ สมัยเมื่อปี ห้าสอง นะ ห้าสาม เนี่ย NA เนี่ยเงินเดือนแค่ หกพัน นะครับ หกพันห้าร้อย หกพัน ประมาณเนี้ยนะครับ บางโรงพยาบาลก็ แปดพัน ก็มีนะ แต่ว่าตอนที่พี่เริ่มพี่ได้ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย ได้จะไม่ผิดนะครับ แต่รวม โอ ที มันก็จะอยู่ที่ประมาณสมัยปี ห้าสาม ห้า ห้าสอง ห้าสาม ก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสอง หมื่นห้าพัน ประมาณเนี้ยครับ แต่จบป.ตรีได้ หมื่นห้าพัน เลยครับ โดยที่ไม่ต้องบวกอะไรเลยฮะ แล้วมาบวก โอ ที แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นอีก แล้วงานมันก็จะเบากว่าด้วยครับ มันก็จะสบายกว่า อันนี้ต้องพูดตรงๆแบบนี้ แล้วทีเนี้ยไอ้เรื่องของการกู้ กู้กยศกลออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่มีเราเรามีตังน้อยหรือว่าเรายังไม่พร้อมเราก็ต้องกู้อยู่แล้วครับ ถ้าพี่มีให้กู้พี่ก็ต้องกู้อยู่แล้ว ถ้าถ้าตอบในมุมพี่ ถ้าเป็นพี่พี่ก็ต้องกู้นะครับ กลัวเรียนไม่จบ ถ้าเราทำตามระบบยังไงนะครับ เวลาที่เราเรียนหนังสือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นป.ตรีหรือ ปวช ปวส หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรือแม้แต่ NA PN หรือ อาร์ เอ็น เนี่ย ถ้าเราทำตามระบบของวิไลหรือของมหาลัยหรือของสถาบันเราจบแน่นอนอยู่แล้ว ยกเว้นเราเกเร เราไปมีแฟน เราโดดเรียน เราไปทำสิ่งที่มันผิดกฎกฎระเบียบของโรงเรียนของมหาลัยของสถาบันเนี่ย แบบเนี้ยมันถึงจะไม่จบ แต่ถ้าเราเรียนตามระบบยังไงก็จบอยู่แล้ว อันเนี้ยข้อหนึ่งข้ามไปแล้วกันนะครับ พี่ตอบแบบนี้ ถ้าให้ตอบตรงๆเออข้อหนึ่งเลือก NA กับพี่ NA กับป.ตรีพี่ก็เลือกเรียนป.ตรีอยู่แล้วนะครับ แต่มันมีอีกมุมหนึ่งคือบางคนเนี่ย อันนี้มันมันมันเป็นคนละช็อตกันนะ มันเป็นคนละเรื่องกันนะ มันเป็นอีกคำถามหนึ่งนะ บางคนเขาจบปริญญาตรีมาแล้ว แต่ในสายงานที่เขาเรียนมาเนี่ย เขาไม่มีงานทำ เขาก็ต้องมาเรียน NA PN นะครับ เพื่อที่จะมาทำงานในสายสุขภาพ ในสายงานชุดขาว อันนี้เป็นการเรียนเพื่อหางาน แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ เชื่อไหมครับ คนที่มีวุฒิป.ตรีเนี่ย เขาก็ส่วนใหญ่นะ พี่เห็นก็มาอยู่ได้แค่แป๊บเดียว มาเรียน NA PN ได้แค่แป๊บเดียวนะ ต้องบอกว่าเท่าที่พี่เห็นนะครับ ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะกลับไปงานสายเดิมที่เขาทำ ปริญญาตรีที่เขาจบมา พอถึงจุดหนึ่งเขาก็รู้สึกว่ามันงานแบบนี้มันไม่เหมาะกับเขานะ เขาขอไปทำงานที่เขาจบมาดีกว่า อะไรแบบนี้ฮะ เป็นต้นนะครับ ทีนี้ข้อที่สองก็คือเรียน NA เรียน เรียน NA เนี่ย กลัวฝึกงานไม่ผ่านนะครับ ถ้าไม่ผ่านแล้วจะมีงานทำไหม อันนี้พี่ก็เคยทำคลิปแล้วนะว่ากลัวฝึกงานไม่ผ่านทำยังไง เราลองไปฟังตามอีกทีนึง แต่พี่ก็จะตอบอีกมุมนึงเหมือนกัน NA เนี่ยนะครับ เวลาที่เราเรียนนะ มันจะมีสองแบบ เวลาที่เราเรียนเราฝึกงานมันจะมีสองแบบ แบบแรกเวลาที่เราจะได้งานก็คือเราจะได้งาน ในโรงพยาบาลหรือสถานที่ที่เราฝึกงานเลย ถ้าเราทำตัวดีทำให้ผ่านตามระบบหรือสถาบันที่เราไปฝึกงานเนี่ยเขาก็จะรับเราเข้าทำงานทันที อันนี้คือแบบแรกคือพอฝึกงานแล้วเราจะได้งานด้วยนะครับ แบบที่สองก็คือเราฝึกงาน เราไม่ได้งานในโรงพยาบาลที่เราฝึก ในสถานที่ที่เราฝึก แต่เราจะได้ใบ NA เพื่อที่เราจะได้ไปเดินหางานต่อ อันนี้คือแบบที่สองคือเราจะเหมือนพูดง่ายคือเราหางานเองนะครับ แต่แบบที่สองเนี่ยบางครั้งบางสถาบันที่เราเรียนเนี่ยเขาจะรับผิดชอบเขาจะรับผิดชอบงานให้เราคำว่ารับผิดชอบงานให้เราหมายความว่าถ้าฝึกงานที่โรงพยาบาลนี้ไม่ได้ให้โทรกลับมาที่สถาบันนะจะหางานให้ภายในระยะเวลาเท่านั้นเท่านี้ที่กำหนด ถ้าไม่ติดต่อกลับมา อันนี้ก็เป็นเรื่องของนักศึกษานะที่ต้องรับผิดชอบเอง แบบนี้ครับ อันนี้คือสถาบันเขาก็จะรับผิดชอบหางานให้ หางานให้จนกว่าคนที่เรียนของคนที่เรียนสถาบันของเขานะที่เรียน NA จนกว่าจะได้งานนะครับ แต่บางคนเขาก็หางานเองเลยนะครับ ไม่อยากจะพึ่งที่โรงเรียนเดินหางานเองเลย แต่ต้องยอมรับว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด มันงานมันหายากพอสมควรนะครับ ฉะนั้นมันอาจจะต้องเดินหางานเยอะหน่อยแล้วครับ ถึงจะได้งาน แต่ถ้าเราไม่หยุดไม่ท้อ เราได้งานแน่นอน อาจจะช้าหน่อยก็แค่นั้นเองนะครับ สรุปก็คือข้อสองเนี่ย ต่อให้เราฝึกงาน ฝึกงานแล้วเราไม่ไม่ได้งานที่โรงพยาบาลนะ ณ ที่เราฝึกงานนะ เราก็จะได้ใบผ่านงานของ NA โทษที เราก็จะได้ใบ NA ของสถาบันที่เราเรียนอยู่ดี เพื่อที่เราจะได้เดินหางานใหม่นะครับ ถ้าเราทำตามระบบการฝึกงาน NA ยังไงก็ผ่านอยู่ดีนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังนะครับ ทีนี้คำถามแทรกเข้ามานะครับ หลายคนชอบถามนะครับ พี่นะครับมสามเนี่ยสามารถเรียน NA ได้ไหมนะครับ สามารถเรียน พี เอ็น ได้ไหม พี่ก็ต้องตอบว่าเอาตรงๆนะครับ พี่ก็ต้องตอบว่าได้อยู่แล้ว แต่นะครับมสามเนี่ยไม่สามารถเรียน พี เอ็น ได้แน่นอน แต่สามารถเรียน NA ได้ แต่ต้องบอกก่อนว่า NA ที่จบมสามจะหางานยากนิดนึงนะครับ โรงพยาบาลจะเลือก NA ที่จบมหกมากกว่า ก็แค่นั้นเองนะครับ มุมมองมุมกลับ ถ้าเราเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเจ้าของกิจการเนี่ยเราจะเลือกคนที่จบมสามหรือมหกคิดมุมกลับ คิดแค่นี้เองนะครับ ต่อมาคำถามอีกข้อหนึ่งก็คือ กศนเนี่ย กศนหรือการศึกษาเทียบเท่าม หกเนี่ย อยากเรียนพยาบาล เรียนได้ไหม ต้องบอกว่าณตอนนี้ครับ การจะเรียนพยาบาลมันจะต้องเรียนจบจากม หกสายตรง ไม่ว่าจะเป็นวิทย์หรือศิลป์เท่านั้น นะครับ หรือบางทีเนี่ย บางสถาบันเขาเอาคนที่จบปริญญาตรี สาขาอะไรก็ได้ แล้วมาเรียนเทียบมาสอบเทียบโอนเรียนอยู่ประมาณสองปีครึ่ง แบบนี้เราต้องเราต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนึง แต่ว่าคนที่จบม หก กศนเนี่ยม หก กศนนะย้ำ สภายังไม่รองรับอะครับ เพราะว่า มันเรียนไม่เข้มข้นเหมือนกับสายตรงที่จบสายวิทย์หรือสายศิลป์มาซะทีเดียวครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ